แฟนคลับเราถึงเงียบมากเลยแต่ละคน
มากตอนเนี้ย สวยมาก
คิดถึงนะ นั่นนั่นมุก
ไม่ได้เล่นมุกจะบอกว่านี่ อันนี้เป็น ทั้งสองคนเลยป่ะหรือว่า
เป็นเมน
เป็นเมนหลักคือพี่บุ้งแล้วก็ พูดด้วย เป็นลูกเล่นด้วย
ไปคันไหนเนี่ย
อันนู้น
ขออะไรอย่าง
อะไรนะ
ขออะไรอย่าง
ขออะไรอย่าง
จบกล้องให้หน่อย
โอ้โห
ขอ
ขอด้วย
จุ๊บเป่ากัน
โอ้โห ไม่
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
มันก็ไม่ได้ว่าจะสวยทุกอันปะน่ารัก
น่ารัก
จุ๊บเรียก จุ๊บเรียกแล้ว
เคบอกว่าจุ๊บเลียราด
ไม่ได้พูด
เซรู้ไหมมันรักกันไม่ได้
พี่มี
วาสนาวาสนา
เขาบอกว่าเขาเคยมาเป็น TikTok บอกว่าวาสนาเราได้ไหมบอกว่าไม่ได้มันผิดกฎสวรรค์
แล้วก็ชอบคนนี้ก็ได้
ใครชอบเซเซ
ขอชอบเถอะ เปลี่ยนแล้ว
อย่าแล้วเธอจบ
ดังนั้นอนุญาตให้พี่ชอบกันเองแล้วกันเนาะ
พี่เต้ยพี่เต้ยกับไอ้นัวกันอ่ะ งงอ่ะ อะไรใหม่ๆมาก
ชอบกันเอง
พี่มีนะ
น้ำยารีดผ้าแจไฟ
อันนี้ล่ะ
เราเลือกให้เขาแต่ว่าชุดเราไม่ว่าง จบ
ทำไม
อะไรวะ หล่อ
อะไรอ่ะโอ้โห
หล่อมาก
โอ้โห
อะไรไม่รู้ อุ้ยมันยากอ่ะ
มันใกล้เกินอ่ะ
แบบนี้เรียกกล้ามออกเหรอ ถามจริง
ไม่ได้ชักเยอะ
เตรียมกล่องยาไปให้ก่อนอะไรนะเตรียมกล่องยาไปให้ก่อน ไม่ได้ ไม่พอเลี้ยงจะทำ
คิดถึงนะ
คิดถึงค่ะ How to say uh how to say
คิดถึงวาชีเล็
What late What late ถ่ายรูปอยู่รอกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย คิดถึงนะคิดถึงเหมือนกันเอาแฟนไปไหนอ่ะ
แม่แฟนยังอยู่